สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะวันนี้โรสมาพร้อมกับกล่องพัสดุขนาดนี้นะคะ ก็แน่นอนเลยโรสจะมา unbox สักหน่อยนั่นเองค่ะคราวก่อนเนาะที่โรสบอกไปว่าโรสสั่งของจาก GMMTV ที่เป็นของ Official นะคือสั่งทั้งหมด 2 กล่องด้วยกัน และคราวที่แล้วก็คือ unbox ไปแล้วเรียบร้อยกับกล่องที่ 1 ก็จะเป็น photocard set เนาะมีเป็น Super Color Exclusive Photocard Set ของพี่เอิร์ธแล้วก็เป็น photobook เล่มที่ 2 ของพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ Gravity to Beat Calling นั่นเองก็ Unbox ไปแล้วเรียบร้อย ยังเหลืออีกหนึ่งกล่องที่รอคอย <laughs> รอคอยมาเนิ่นนานเมื่อไหร่จะมาส่งสักทีก็คือโรสรอนานมากๆเลยนะแล้วแบบเอ้ยทำไมยังไม่มาสักที จนแบบไปบ่นกับน้องสาว น้องสาวก็บอกว่ากล่องนี้หรือเปล่า เห็นอยู่ในบ้านหลายวันแล้วนะ กล่องนี้หรือเปล่า ก็คือน้องชายอะ รับมาแล้วนะคะ รับมาจากไปรษณีย์แล้วเรียบร้อย แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเอามาแล้วไง เราก็เลยคิดว่าของยังไม่ถึง ปรากฏว่ามาถึงหลายวันแล้วจ้า อ่ะ ของอีกหนึ่งสิ่ง อันนี้รู้เลย เพราะว่าสั่งของไป เหลืออีกหนึ่งสิ่งที่ยังไม่ได้ ก็คือจะเป็นเสื้อยีนนะคะ เสื้อเดนิมของคุณถาปกรณ์จากเรื่องพินัยกรรมกามเทพนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox ดูนะคะว่าเป็นอะไรยังไง ซึ่งอ่ะหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นแล้ว <laughs> อาจจะได้เห็นมาแล้ว เพราะว่าเขาได้กันไปตั้งนานแล้วนะโรสเพิ่งจะมาได้ unbox ในวันนี้นะคะ แต่ทำไมยังมีกล่องเล็กๆอยู่ตรงนี้ <laughs> สำหรับกล่องเล็กๆตรงนี้ก็คือโรสไป ขอซื้อมาจากเพื่อนจนได้นะคะ ยังจำได้ไหมคราวก่อนโรสบอกว่า Super Color Exclusive Photocard Set อันนั้นอะของน้องมิกก็คือขายหมดเร็วมากๆเลยนะ แบบโซดเอาในเวลาที่รวดเร็ว แล้วโรสก็ซื้อไม่ทันใช่ไหมคะ ก็เลยซื้อมาแค่ของพี่เอิร์ธสองอันอะซื้อมาแค่ของพี่เอิร์ธสองอันไปเลย ปรากฏว่าเพื่อนโรสบอกว่าอยากได้ไหมเอาไหมเพราะว่าเขาซื้อมาหลายเซตเหมือนกันเออโรสซื้อไปสักเซตไปละเออเราก็เลยซื้อต่อเขามาหนึ่งเซตนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาเป็น Unbox สำหรับ Super Color Exclusive Photocard Set ของน้องมิกซ์ด้วยนะคะว่าเป็นยังไง <laughs> โอเค จริงๆแล้วอ่ะ โรสกะว่าจะยังไม่ unbox อันนี้หรอกหมายถึงเสื้อยีนเดนิมของคุณถาปกรณ์อะตอนแรกว่าจะยังไม่ unbox แต่ว่าวันนี้อยากใส่ วันนี้อยากใส่ก็เลยทำคลิป unbox สักหน่อย อยากใส่ทำไม เพราะว่าวันนี้นะคะคือวันที่ 24 สิงหาคม จะเป็นวันที่พี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ เขาจะขึ้นเครื่องบินบินไปประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ อ่ะ บอกข่าวเลยแล้วกันก็คือวันที่ 27 ถึง 28 สิงหาคมนี้นะคะ ทาง GMMTV เนี่ยจะมีการโชว์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งก็มีนักแสดงหลาย ๆ ท่านไปเลยนะคะ และหนึ่งในนั้นก็คือพี่เอิร์ธน้องมิกของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือจะเป็นวันที่พี่เอิร์ธน้องมิกก็เดินทาง แล้วก็เหมือนกับเขาจะแบบให้ไปร่วมส่งนะคะ ไปร่วมส่งพี่เอิร์ธน้องมิกไปประเทศญี่ปุ่นกันก็คือวันนี้ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ที่สุวรรณภูมิเขาบอกว่า ทางออกที่3เนาะทางออกที่3ซึ่งโรสทำงานอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะคะ ก็เลิกงาน3ทุ่มก็ว่าเดี๋ยว3 ทุ่มครึ่งจะแวะไปหาพี่เอิร์ธน้องมิกก็เลยแบบว่าอยากจะใส่เสื้อของคุณถาปกรณ์ไปด้วยวันนี้ก็เลยแบบจะ unbox ทำคลิป unbox ไปเลยแล้วกันนะคะ โอเค คือเราก็น่าจะได้เห็นบ้างแล้วแหละเนาะว่าแบบว่า IG Story ต่างๆนานา เห็นเป็นคลิปว่าพี่เอิร์ธน้องมิกตอนนี้คือเขาก็คือซ้อมร้องเพลงกันแล้วหนึ่งก็คือน่าจะไปโชว์ที่ของญี่ปุ่นอันนี้แหละสำหรับงานเป็นงาน GMMTV Fan Fest นะคะ in Japan 2022 น่าจะแบบซ้อมเพราะว่าจะไปโชว์งานนี้ด้วย แล้วก็เหมือนจะมีอีกคอนเสิร์ตหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือวันที่ 15 ตุลาคม เดี๋ยวรอซื้อบัตรกันว่าจะอะไรยังไงสำหรับคอนเสิร์ตอันนี้ รถจำไม่ได้ว่าชื่อคอนเสิร์ตอะไร <laughs> อย่าหาแป๊บนึงนะ สำหรับคอนเสิร์ตอันนี้นะคะ ก็จะจัดที่ Union Mall ประเทศไทยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอซื้อบัตรกันดีกว่านะ จะได้ไปเจอพี่เอิร์ธน้องมิกกัน แล้วก็สำหรับคอนเสิร์ตที่จะจัดที่ญี่ปุ่นเนาะกับคอนเสิร์ต GMMTV Fan Fest in Japan เนี่ย ก็คือสำหรับคนที่ไปญี่ปุ่นไม่ได้ ไม่ได้ซื้อบัตรที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อเป็นตั๋วออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะดูไลฟ์สดได้นะคะ สามารถซื้อตั๋ว live streaming ได้ทั้งรอบวันที่ 27 และ 28 สิงหาคม ราคารอบละ 1,700 เอย7,330 เยนนะคะ จ่ายโดยตัดบัตรเครดิตก็ 7,000 กว่า 7,300 กว่าเยนเนี่ยก็คือประมาณ 2,000 แพงอยู่นะทุกคนรอบละ 2,000 โอเค ถ้าอยากดูใครรถไม่แน่ใจว่าถ้าพี่เอิร์ธน้องมิกเขาจะแสดงทั้ง 2 วันเลยหรือเปล่านะคะ ก็คือวันที่ 27 แล้วก็ 28 เนาะสำหรับนักแสดงนี้คือมีหลายท่านเลยนะคะ ก็จะมีเป็นเตนิว เอิร์ธมิก โอมณนนท์ คริส ไบรท์ วิน ดิว นานิ โอ้โห มีเยอะมากๆ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ใช่ไหม 11 ปะ2 4 6 8 10 11มีทั้งหมด 11 ท่านเลยนะคะ แต่โรสไม่แน่ใจว่าทั้ง 11 เนี่ยก็คือจะโชว์ทั้ง 2 วันเลยหรือเปล่า ก็ เดี๋ยวเราดูไปอีกทีนึง เพราะว่าเขาบอกว่าสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 สิงหาคม 18 นาฬิกานะคะ 6 โมงเย็นนั่นเอง ก็คือซื้อเพื่อที่จะเอาไว้ดูย้อนหลังได้นะคะ เขาบอกว่าดูไลฟ์ย้อนหลังได้ตั้งแต่คอนจบไปจนถึง 31 สิงหานะคะ ก็คือเหมือนกับว่าสามารถดูสดได้เลย ก็คือถ้าซื้อในวันที่เขาแบบ ไลฟ์อะในวันที่เขาแสดงอะเราก็สามารถดูสดพร้อมไปได้เลย แล้วก็ดูย้อนหลังได้อีกทีตอนคอนจบนะคะ หรือใครที่จะซื้อเพื่อที่จะดูย้อนหลังเนี่ยก็ได้นะคะ โอเค แต่ว่ารถอาจจะซื้ออยู่แต่รถไม่แน่ใจว่าพี่เอิร์ธน้องมิกแสดงวันไหน ก็อาจจะซื้อแค่วันที่พี่เอิร์ธน้องมิกแสดงนะคะ ถ้าใครอยากซื้อเดี๋ยวรถสอนวิธีซื้อแล้วกันในนี้ก็จริงก็มีคนสอนอยู่นะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา unbox เป็นเสื้อคุณถาปกรณ์ดีกว่าจะได้ใส่ไป เชียร์ให้พี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ ไปแบบว่าsafe flight บินโดยสวัสดิภาพนะคะ เมื่อคืนรถก็โหลดป้ายไฟมาด้วยนะ แน่นอนเลย <laughs> เหลือตัวเดียวไงที่ของยังไม่มาส่ง Denim Jacket Cubist Last Wish นะคะ เสื้อแจ็คเก็ตเดนิมพินัยกรรมกามเทพขอบคุณทับก่อน โอเคค่ะอะไร อุ้ย มาใหญ่มากดูสิ เอาสติกเกอร์นี้ด้วย อุ้ย อุ้ยมีสติกเกอร์นี้ด้วยอ่ะน่ารักมากเลยดูสิ เห็นไหม จะเปิดแล้วนะคะ ชอบความรู้สึกจะเปิดออกมามากเลยทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่ เสื้อคุณถาปกรณ์นะคะ มาแล้ว คิดได้นิดหน่อย อันนี้คือเย็บหรือว่าโอ้เย็บ นี่ไง detail ก็จะมีแบบดาวเสาร์กับรูปโลก ลูกโลก ปิ้ว แล้วก็มีดาวเสาร์ด้วยกัน มีอะไรอีก มีภูเขาโก้ กวาง เควี เควี อ๋อ เควิน กรกับวินใช่ไหม เควี กรกับวิน ใช่ ก็มีตรงไหนอีก อ๋อมีเข็มทิศแล้วก็ลุงกินน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำเป็นไฟสีฟ้าใช่ไหม เออ อันนี้ก็มีเหมือนกันไฟสีฟ้า หรือว่าจริงๆแล้วคือน้ำ ด้านหลังมีไหมอ๋อ นี่ไง Stay Wow นะคะ นี่ Stay Wow นี่ Stay Wow เดี๋ยวมาลองใส่ดีกว่า กระเป๋าจริงทั้งสองข้าง กระเป๋าจริงทั้งสองข้าง แกะไง โอเค ได้แล้ว เสื้อคุณถาปกรณ์ โรสสั่ง มันมีไซส์หรือเปล่าโรสจำไม่ได้อะ จำไม่ได้ว่าเขากำหนดไซส์หรือเปล่า ถ้ามีกำหนดโรสน่าจะสั่ง L มามั้ง ได้แล้ว วิเท่นะ เท่นะทุกคน ได้จะชอบ ให้เราได้เรียนรู้ทุกการเดินทางที่สหา นอกจากนี้นะคะทุกคนก็ต้องแสดงความยินดีกับ MV เพลงไม่ไกลหัวใจนะคะ เพลงคู่ที่พี่เอิร์ธน้องมิกร้องคู่กันประกอบซีรีส์พินัยกรรมกามเทพเรื่องนี้นะคะ ก็ตอนนี้ครบ1 ล้านวิวแล้ว เย้ ในที่สุดก็ครบแล้วทีเพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมากเลยนะ แล้วช่วงนี้โรสฟังบ่อยมากๆ เพราะว่าอินมาตั้งแต่งานโออิชิอะทุกคนงานโออิชิที่พี่เอิร์ธน้องมิกเอาเพลงนี้มาร้องคู่กัน
อาจไม่เห็นในตรงที่ใดไม่ไกลแค่หันมาเจอแค่นี้ที่ฉันมีเธอก็พอแล้ว
แบบเรารู้สึกว่าชอบมากอยากฟังเอิร์ธมิกร้องอีกบ่อยๆนะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ยินเอิร์ธมิกเอาเพลงนี้มาร้องคู่กันในงานแบบอีเวนต์สักเท่าไหร่เนาะซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นงานเพลงที่สนุกอะเป็นเพลงที่สนุกก็อยากให้พี่เอิร์ธน้องมิกเอามาร้องอีกเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย ให้เราได้เรียนรู้ทุกการเดินทางที่เสาะหาคนและพบหลากหลายเรื่องราวในมุมที่กว้างกว่า